สรุปคุณธรรม จริยธรรม และอุดมการณ์ความเป็นครูนะครับ คุณธรรมก็คือหลักความประพฤติที่เป็นลักษณะนิสัยที่ดีงาม ซึ่งได้รับการสั่งสมหรือปฏิบัติตามกันมานะครับ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่ยึดถือโดยตรง และจะส่งผลให้สังคมของการอยู่ร่วมกันมีความสุข แล้วก็มีความเจริญงอกงามนะครับ ส่วนคำว่าจริยธรรมก็คือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม เป็นลักษณะที่สังคมต้องการนะครับ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองผู้อื่นและสังคมนะครับ ส่วนคำว่าคุณธรรมจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกคือทศพิธราชธรรม ธรรมสำหรับพระมหากษัตริย์ใช้พระราชอำนาจในการปกครองและการบำเพ็ญประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์มี 10 ประการดังนี้นะครับ 1. ทานคือการให้ 2. ศีลคือการรักษากายวาจาใจให้เป็นปกติ 3. บริจาคะการบริจาค 4. อาชวะความซื่อตรง 5. มัชวะความสุภาพอ่อนโยน 6. ตบะความเพียร 7. อโกธะการไม่แสดงความโกรธ 8. อวิหิงสาการไม่เบียดเบียนผู้อื่น 9. ขันติความอดทนและ 10 นะครับ อวิโรธะการไม่ทำผิดนะครับ ต่อมานะครับคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ประกอบไปด้วย 1. ขยัน 2. ประหยัด 3. ซื่อสัตย์ 4. มีวินัย 5. สุภาพ 6. สะอาด 7. สามัคคี และ 8 มีน้ำใจนะครับ ธรรมโลกบาล ธรรมที่คุ้มครองโลกนะครับ ก็คือคุณธรรมที่ใช้ในการควบคุมจิตใจมนุษย์ไว้ให้อยู่ในความดี เพื่อให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ก็ได้แก่ 1. หิริ คือความละอายแก่ใจตนเองในการทำชั่ว 2. คือโอตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป เกรงกลัวต่อการทำชั่วนะครับ ธรรมมีอุปการะมากนะครับ ก็คือคุณธรรมที่เป็นเครื่องนำมาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลในกิจการทุกอย่าง ซึ่งผู้ใดมีหลักธรรมนี้แล้วจะกระทำกิจใดๆก็ตามนะครับ ย่อมสำเร็จด้วยดีไม่มีผิดพลาด ก็ได้แก่ 1. สติ ความระลึกได้ และ 2 นะครับ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวนะครับ ธรรมที่ทำให้งามก็คือคุณธรรมที่ทำให้บุคคลเนี่ยมีความสง่างามทั้งภายในและภายนอกนะครับ ก็ได้แก่ 1. ขันติจะต้องมีความอดทนต่อสิ่งต่างๆ เช่น ความอดทนต่อความทุกข์ ความอดทนต่อความลำบาก ความอดทนต่อความโกรธ เป็นต้นนะครับ และอันที่2นะครับ โสรัจจะ คือความสงบเสงี่ยม ความมีอัธยาศัยงดงาม การรักษาอากัปกิริยาให้เหมาะสมเรียบร้อยนะครับ อิทธิบาท4ครับก็คือคุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จประกอบไปด้วย 1. ฉันทะความพอใจในสิ่งที่ทำ 2. วิริยะความเพียรพยายาม 3. จิตตะความเอาใจใส่และ 4 นะครับวิมังสาคือความไตร่ตรอง พรหมวิหาร4นะครับก็คือคุณธรรมสำหรับนักปกครองประกอบด้วย 1. เมตตาความปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับสุข 2. กรุณาความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตาความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะฮะและ 4. อุเบกขาความรู้จักวางเฉย สังคหวัตถุ4นะครับก็คือคุณธรรมในการสงเคราะห์ช่วยเหลือหรือหลักธรรมในการยึดเหนี่ยวจิตใจผู้อื่นนะครับประกอบด้วย 1. ทานการให้การแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 2. ปิยวาจาการพูดจาไพเราะสุภาพ 3. อัตถจริยาการกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและ 4 นะครับสมานัตตาการวางตนเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ทิศทั้ง6นะครับก็คือหลักธรรมในการปฏิบัติต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ดุจทิศที่อยู่รอบตัวทั้ง6ทิศประกอบด้วย 1. ปุรัตถิมทิศคือทิศเบื้องหน้าบิดามารดา 2. ทักขิณทิศคือทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ 3. ปัจฉิมทิศคือทิศเบื้องหลังคือสามีภรรยา 4. อุตรทิศคือทิศเบื้องซ้ายมิตรสหาย 5. เหมถิมทิศคือทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์สมณพราหมณ์และ 6 นะครับอุปริมทิศคือทิศเบื้องล่างคือนายจ้างและลูกจ้างนะครับ คารวสธรรม 4 คือคุณธรรมสำหรับผู้ครองเรือนนะครับประกอบด้วย 1. สัจจะความซื่อสัตย์ต่อกัน 2. ธรรมะการรู้จักข่มจิตของตนควบคุมอารมณ์ 3. ขันติความอดทนและ 4 นะครับจาคะความเสียสละเผื่อแผ่แบ่งปันมีน้ำใจนะครับ อริยสัจ4นะครับก็คือความจริงอันประเสริฐของพระอริยะสำหรับการดับทุกข์เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงประกอบด้วยธรรม4ประการดังนี้นะครับ 1. ทุกข์ความทุกข์เป็นสิ่งไม่พึงปรารถนา 2. สมุทัยมูลเหตุหรือต้นเหตุแห่งทุกข์นั้น 3. นิโรธสิ่งที่ใช้ดับทุกข์และ 4 นะครับมรรคแนวทางแห่งการดับทุกข์ อคติ4นะครับก็คือเหตุแห่งความไม่เที่ยงธรรมหรือว่าความลำเอียงนะครับประกอบด้วย 1. ฉันทาคติลำเอียงเพราะรักหรือชอบเป็นพิเศษ 2. โทสาคติลำเอียงเพราะเกลียดชังหรือความไม่ชอบ 3. โมหคติลำเอียงเพราะความไม่รู้หรือความเขลาและ 4 นะครับภยาคติลำเอียงเพราะความกลัวนะครับ สำหรับอุดมการณ์ของครูนะครับก็คือหลักที่ใช้ยึดเหนี่ยวเพื่อนำตนไปสู่อุดมคติของความเป็นครูอุดมการณ์ของครูนั้นมีอยู่ด้วยกัน5ประการนะครับ 1. เต็มรู้ 2. เต็มใจ 3. เต็มเวลา 4 เต็มคนและ 5 นะครับเต็มพลัง กัลยาณมิตรธรรม7นะครับก็คือหลักธรรมพื้นฐานสำหรับความเป็นครูมีอยู่ด้วยกัน7ประการดังนี้นะครับ 1. ปิยะน่ารัก 2. ครุน่าเคารพ 3. ภวนิโยน่ายกย่อง 4. วัตตารู้จักชี้แจงให้เข้าใจ 5. วจนัคขโมอดทนต่อถ้อยคำ 6. คัมภีรจักกถังกัตตาแถลงเรื่องที่ล้ำลึกได้และ7นะครับโนจักฐาเนนิโยชเยก็คือไม่ชักนำในเรื่องที่เหลวไหลนะครับ